สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะ เอาข่าวมาฝากเพื่อนๆนะครับ พร้อมกับอ่านไปเลยนะครับผมก็เห็นแวบๆมาก็อัดคลิปหน้าจอไปเลยไม่ต้องอ่านหลายรอบนะครับ ก็ข่าวดีนะครับผมนะครับขอบคุณ อ่าสยามบล็อกเชนนะครับผมก็มาร์คคูบานะผมกล่าวว่า ผู้คนจำนวนมากนะครับแห่ซื้อของของบนร้านค้าออนไลน์ของเขานะครับผมด้วยเหรียญ Dogecoin นะครับนี่คือมาร์คคูบานะครับผม ในระหว่างการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ Fox Business นะครับผมนักลงทุน มหาเศรษฐีนะครับผม เป็นเจ้าของทีม เอ็น บี เอ นะครับผมแล้วกล่าวว่าในทุกเดือนผู้คนจำนวนมากใช้เหรียญ Dogecoin มูลค่าหลายพัน หลายพันดอลลาร์นะครับผมซื้อของฝากจากทีมนะครับผมบนร้านค้าของเขานะครับนอกจากนี้เขายังเปิดเผยว่าปัจจุบันเขาได้ เข้าซื้อเหรียญ Dogecoin จำนวนเล็กน้อยด้วยความชอบส่วนตัวนะครับเพื่อนๆนี่คือเป็นทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าเรามองว่า Dogecoin เนี่ยมีการใช้เหรียญมากขึ้นนะครับต่อไปห้างร้านร้านค้าทีมฟุตบอลอาจจะเป็นทีมบาสเกตบอลหรือทั่วๆไปรถกงรถแข่งนะครับอาจจะนำมาใช้เมื่อมันมีการเกิดใช้จริงแสดงว่ามีความเชื่อมั่นที่สูงมากดังนั้นแล้วที่เราติดดอยเราต้องเกิดความมั่นใจด้วยนะครับ ก็ครูบานะครับผม กล่าวให้สัมภาษณ์นะครับผมว่า เขาเชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดนั้นแตกต่างนะครับ อยู่ที่ utility ที่แตกต่างกันนะครับผม ถึง มีคนไลน์เข้ามานะครับผมก็ก็เดี๋ยวแป๊บนะครับมีคนเฟซเข้ามาครับแต่ถึงกระนั้นเขาเชื่อว่าพวกมันจะเปลี่ยนแปลงอนาคต ที่ดีร่วมกันนะครับ เขาเรียกได้ว่าบิตคอยน์ว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการเก็บรักษามูลค่านะครับซึ่งดีกว่าทองคำแต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้กล่าวยกย่อง Ethereum เครือข่ายสัญญาณ smart contract นะครับที่มีความปลอดภัยสูงและมีความสามารถในการกระจายอำนาจอย่างเท่าเทียมนอกจากนั้นเขาได้พูดถึงโทเค็น DeFi นะครับผม อ่า นอกจากนั้นเขายังได้พูดถึงเทคโนโลยีนะครับผม DeFi และ เอ็น เอฟ ที นะครับผมอีกด้วยนะครับโอเคนะครับผมจำนวนมาก แห่ซื้อของฝากด้วย Dogecoin สำหรับ Dogecoin นั้นมักคิวบานนะครับผมยัง กล่าวด้วยว่า เขาชอบ ที่จะใช้เหรียญด็อกสำหรับในการชำระเงินบนร้านค้าออนไลน์นะครับผมดังนั้นแล้วนะครับผมหรือชำระค่าตั๋วเข้าชมเกมการกีฬาต่างๆครับ เขากล่าวว่าผู้คนส่วนใหญ่นะครับไม่ต้องการจ่ายเป็นบิตคอยน์เนื่องจากมันเป็นสินทรัพย์อันมีค่าของพวกเขานะครับนะครับเราอาจจะฟังข่าวลักษณะแบบนี้มุมมองทิศทางนี้นะครับเราก็นำมาวิเคราะห์ต่อนะครับว่ามันจะเป็นเป็นทิศทางที่ดีหรือไม่นะครับรู้แค่ว่าดีหรือไม่ดีข้อพอนะครับผมดังนั้นแล้วเราต้องอดทนนะครับคำพูดของเขาครับดูมีความน่าเชื่อถือยิ่งมากขึ้นพิจารณาจากร้านค้าออนไลน์ของเขานะครับสามารถได้เงินมูลค่าหลายพันล้าน ดอลลาร์นะครับหลายพันดอลลาร์จากเหรียญ Dogecoin ในทุกๆเดือนนะครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหม เจ้าของระดับโลกร้านค้าออนไลน์เขายังรับเหรียญ Dogecoin แสดงว่าร้านค้าต่อไปนะครับก็ต้องปรับตัวเช่นกันนะครับให้คนอื่นไปก่อนนะครับให้นายสิบเดินหน้าไปก่อนนะครับผู้หมวดเดินตามหลังว่าจะเหยียบกับระเบิดหรือเปล่านะครับประมาณนี้โอเคครับมาร์คคูบานะครับผมได้กล่าวว่าการชำระ เงินจำนวนมหาศาลในเหรียญ Dogecoin นะครับผมจะเกิดขึ้นทุกๆสัปดาห์นะครับซึ่งเขาเชื่อว่าสาเหตุ เรื่องนี้มาจากราคา Dogecoin ที่ไม่ค่อยมีการเพิ่มขึ้นหรือหวือหวา มากนักนะครับดังนั้นผู้คน จึงไม่ให้ เป็นตัวเก็บรักษามูลค่าเหมือนกับบิตคอยน์ที่พวกเขาต้องการเก็บไว้มันตลอดกาลนะครับโอเค เพื่อนๆลองไปหาดูที่สยามบล็อกเชนนะครับผมก็ผมอ่านตะกุกตะกักนะครับอ่านรอบเดียวนะครับไม่ถนัดในการงานนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปนำมาแบ่งปันนะครับให้เพื่อนๆได้รับรู้เผื่อว่าคนไหนไม่ได้ดิ้นรนหรือไม่ได้หาข้อมูลจากที่ไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะติดตามช่องอื่นคงมีข่าวลักษณะแบบนี้ผมก็รีบอัปเดตให้เพื่อนๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ